สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อ้าว
ศิลปิน
แนะนำตัวแนะนำตัวไป
ศิลปินน้องใหม่
โอเค
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา JASP.ER
Jasper
Jasper yes
yeah
Yeah
ครับผมผมอู๋ JASP.ER ครับ
ครับผม Santa Jasper ครับ
สวัสดีครับจวง Jasper ครับ
สวัสดีครับปอน JASP.ER ครับ
อืมเป็นซิงเกิลที่ไม่มีโปรเจกต์แล้ว
โปรเจกต์แล้ว
อ่
อ่
ใช่ใช่
าใช่
า
ใช่
แล้ว
คือไม่มีแล้วไม่มีพวกเราแล้วหลังจากนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าจะพูดว่าเป็นซิงเกิลที่ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะซิงเกิล
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออซิงเกิลไม่
นี้
อะไร
ไม่ไม่ไม่มีโปรเจกต์แล้วนั่นเอง
เออ
ครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงซิงเกิลนี้ถึงตัดคำว่าโปรเจกต์ออก
ครับผมก็คือตอนแรกอะอย่างที่บอกคือพวกเราอะชื่อว่าโปรเจกต์ JASP.ER ใช่ไหมครับก็เหมือนเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำขึ้นมาเพราะว่าพวกเราเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรสายที่แบบชอบเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเกี่ยวกับพวกศิลปินเขาเลยสร้างขึ้นมาให้เป็นโปรเจกต์ก่อนแต่ว่าด้วยความที่พวกเราแบบอยากต่อยอดอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่ให้การสนับสนุนอย่างดีครับจนวันนี้พวกเราไม่มีคำว่าโปรเจกต์แล้วครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเหมือน
เย้ปรบมือ
ก็เป็นเส้นทางศิลปินเต็มตัวใช่
ใช่
ครับผม
มันช่วงที่เป็นชื่อโปรเจกต์อะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นเป็น
ครับใช่
test ระบบหน่อยว่าแบบเออแฟนๆเขาจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอ
ใช่ การตอบรับจะดีหรือเปล่
อืม
ใช่
ครับผ
า
ใช
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่
มใช่ครั่บ
จริง
แค่แฟนๆอย่างเดียวแล้วก็รวมถึงพวกเราด้วยว่าพวกเราอยากจะทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า
จริงๆหรือเปล่าใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วคือก่อนที่จะเอาตัดคำว่าโปรเจกต์มันคุยกันยังไงคะเพราะว่าจริงๆพวกคุณก็คือคิวแต่ละคนก็ไม่ธรรมดา
คุย
จริงๆถ้าเรื่องโปรเจกต์กับอู๋ว่ามันไม่มีการคุยกันเลยครับเหมือนกับผู้ใหญ่เขามองมองมองพวกเราตอนตอนที่พวกเรากำลังเริ่มทำเพลงสองอยู่ว่าพวกเรามีความตั้งใจขนาดไหนกับการทำสิ่งนี้
ครับ ครับผม
เรามี passion มากแค่ไหนกับการที่เราแบบทำแบบมาซ้อมเต้นด้วยการหาเวลาที่มันแบบมีเวลาจำกัดน่ะ
อืม ใช่
ครับผม
มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคือผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นว่าเออไอเด็กพวกนี้มันก็แบบตั้งใจจริงๆมี potential
มี potential ใช่ใช่ใช่
อืม
จริงๆกับการ
ครับผม
ใช่ใช่
ทำสิ่งนี้เขาก็เลยตัดโปรเจกต์ออกไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่เหมือนเขา
ครับผม
ครับผมใช่
บอกว่าเห็นตัวอะไรในพวกเราครับ
ครับ
เห็นเห็นอะไรในตัวพวกเรา
อะไร
เห็นตัวอะไรในพวกเรา
อะไรนะ
ไอจุงขยันสร้างมีมเนาะ
เออ
อ่ะพอพอพอเป็นวงแล้วเนาะ
ไม่เห็นมาจาก TikTok อ่ะ
เออการทำงานมันเปลี่ยนไปไหมคะเพราะว่าแบบจากตอนแรกคือเวลาซ้อมก็หายากเวลาเจอกันก็หายากแล้ว
ครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าการทำงานก็จริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนไปมากเพราะว่าด้วยความที่สิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราสี่คนแบบตั้งใจมากๆแล้วก็ชอบอยู่แล้วคือถึงแม้ว่าเราอาจจะมีตารางงานอันเดิมที่ยังอยู่แต่ว่าเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาแหละแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะได้ทำครับ
อืม ใช
เพราะมันเป็นเห่มือนอีกเส้นทางมันก็เหมือนเป็นความรับผิดชอบที่พวกเราทุกคนต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับผม
ใช่คือมันมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเอ่อ
อ่า
manage เวลาให้ดีขึ้นอะไรอย่าง
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
นี้ครับผม
แต่มันเป็นเวลา
จริงไอ้
เอา
เวลาของพวกคุณค่อนข้างเป็นมีปัญหาเยอะเหมือนกันไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs>
เวลาไม่ตรงกัน เออเวลาเออ
อ๋อ
จริงๆเหมือนทุกคนเหมือนคือเวลาทำงานนะครับส่วนมากจะเป็นเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจ
อืม
ครับผม
จะไม่แบบอาจจะไม่มีช่วงดึกมากก็เลยอาจจะเป็นเจอกันแบบช่วง
ครับ
ช่วงดึก
สองทุ่มถึงเที่ยงคืน
เที่ยง
ๆครับผม
หรือว่า
คืน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
สามทุ่มถึงตีสอง
ใช่ครับ
หรือ
อะไรอย่างนั้น
ใช่
ว่าแบบดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะ
ใช่
ครับผม
แบบอดหลับอดนอนนิดนึงแต่
ครับผม
ใช่
ก็ รู้สึกว่ามัน worth คุ้มค่าใช่ครับ
คุ้มค่า
ครับผมจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าคือด้วยความที่เราได้รับมอบหมายสิ่งสิ่งนี้มาเราต้องทำให้เต็มที่ในในทุกๆงานที่เราได้รับมาครับ
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าไม่แน่ตอนเช้าบางคนอาจจะแบบมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพอดึกๆอ่าเรามีเวลาซ้อมเรามีเวลาว่างเราก็คืออาจจะต้องสละเวลาหน่อยแต่รู้สึกว่ามันคุ้มกับที่จะได้ทำครับใช่
อืม
อืม
อาจจะง่วงนิดนึงครับ
ใช่
อืม
ใช่
แต่ performance นะคะเพราะว่าจะหาโชว์ดูโชว์วงนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นของแรครับผมนี่
ใช่ครับ นี
อ๋อเดือน
เออเรา
่
หนึ่งจะแลสักกี่ครั้งอะ
ก็จริงๆแล้วก็
สามเดือนครั้งนะ
แรงเกิน
อ่ะโอ้โหสามเดือนครั้งนั้นแรง
แรงเกิน
เชื่อเชื่อผมว่าจริงๆแล้วมันจะไม่แรมากถ้าเกิดแบบว่ามีคนจ้างอยากให้เราไป
เกิน ใช่
อ่
โชว์บ่อ
ครับผม
าใช่
ยๆครับผม
แต่เขาจ้างแล้วพวกคุณไม่มีคิวไง
เฮ้ยเราคุยกันได้ฮะ
อ่าคุยกันได้คุยกันได้
เราแบ่งเวลาเราเราสามารถวิ่งงานได้ครับ
อ่
ใช่ครับ
ครับผมใช่ครับ
า
ผม
แล้วเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทุกงาน
ใช่
อ่
ใช่
ด้วย
ครับผม
ครับผม
า
ใช่
เอ่ออ่ะ
priority เป็นวงก่อนอ่
อ่
น่
า
อ่ะพู
า
า
ดถึงเพลงถอดอ
ครับผม take it off
ืม
ครับผม
อ่า
ปล่อยมาก็ร้อนแรงเลยนะคะ
ครับผมใช่ครับก็
อืมใช่ครับเพราะว่านั่งดูกลางแดดนะฮะ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
เอ้ย
ร้อน
ดี
อ่ะ
เลย
ดีดี
เริ่ม
ครับผม
อืม
ต้นจากอะไรคะซิงเกิล
คือจริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่เพลงแรกมันเป็นเพลงชื่อว่า Sadistic
อืม
ดนตรีมันก็จะมีความแบบกลางๆใช่ไหมเราก็เลยคุยกันว่าเออเพลงเนี้ยเราอยากจะทำให้มันจริงจังขึ้น
อืม
เขาเรียกว่าพอมันได้เป็นคำว่า JASP.ER เต็มตัวเราอยากจะพิสูจน์ให้คนเห็นไม่ใช่แค่แฟนคลับพวกเราแต่ว่าคนข้างนอกเห็นว่าพวกเราอ่ะเก่งนะครับ
ครับผม
เ
นี่
เออ
มาถึงหมายถึงหมายถึง
ออ
ไม่ใช่พวก
performance
ใช่คือ
เราอยากพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าพวก
ใช่
ใช่
เราไม่ใช่นักแสดงที่มาเต้น
ครับผมใช่
อ่
แต่เราเป็น
ครับใช่
า
ศิลปินแบบเต็มตัว
ใช
ครับผมใช่ค่รับเพราะเพราะว่าด้วยความที่สิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราสี่คนชอบกันมาก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะนำเสนอ
เลย
skill ที่เรามีให้เต็มที่ครับผมในเรื่องของ
ใช่
choreograph นะครับผมส่วนเรื่องเพลงเป็นยังไงครับน้องชาย
อุ้ยแต่ผมว่าเพลงนี้ค่อนข้างแบบด้วยความที่ quality ของเพลงอ่ะมันมีหลายเขาเรียกว่าไง music quality มันมีเยอะ
ครับ
เยอะมาก
เพลงนี้เราเราก็จะใช้เทคนิคเยอะมากขึ้นนะครับผมแบบอะไรในท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เทคนิคการร้องการเต้นอย่างนี้เราใช้เทคนิคทุกอย่างเลย
ใช่อะไรอย่างนั้น ใช่ครับผมให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีการพัฒนานะจ๊ะ
อ่าครับ ใช่
ใช่
นะจ๊ะ
ครับผม หรือว่าในส่วนของคอนเซปต์เพลงครับคือการถอดใช่ไหมครับจริงๆคือนอกจากการถอดที่ทุกคนคิดว่ามันคือการถอดเสื้อแล้วนะครับในหน้าร้อนก็คือจริงๆมันมีมันมีความหมายก็คืออยากไปถอดรหัสใจเธอ
อ
ใช่ครับใช่
อ่าอยากเข้าเข้าไปในใจเธอแบบเธอเปิดลองเปิดใจให้ฉันสิเดี๋ยวฉันจะ
ืม ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
ไปเรียนรู้กับแบบฉันจะไปเรียนรู้เธออะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับผมใช่มันถอดถอดนี่ถอดเป็นกิมมิคอ่า
ใช่ถอดเป็นกิมมิค
ใช่
ใช่
แต่กิมมิคคุณแรงเหมือนกันนะคะเพราะในใน
ใหญ่อยู่นะ
YouTube ที่ปล่อยออกมาที่ทะลุล้านเนี่ยทุกคนพูดถึงกิมมิคการถอดหมดเลย
กิกิ นี่นี่แหละครับอันนี้
อ่
อ่
อ๋
อ่
า
อ
าใช่
า
ก็ก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะ
ใช่ ครับ
ใช่ใช่
เอาจริงๆเพราะ
ใช่
ใช่
ว่าคือพวกเราก็แอบลุ้นกันว่าเออพอเราทำท่าเต้นออกมาแล้วเนี่ยทุกคนจะชอบกันไหม
อืม
อืม
แต่ว่าเพลงนี้ก็เห็นว่าคนชอบเยอะครับผม
ใช่ใช่
ประทับใจ
นี
แต่
่
แต่ต้าจะพูดถึง MV ยังไงบ้างคะ
ครับผม
เออ
อ๋อ
โอ้
คนแคปเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อพี่ดูจากสายตาพี่ที่เขาถามแล้ว
อ๋อ ครับ
อ่ะ
ว่าทำไมท่อนอ่าสุดท้าย
ครับ
เออ
ซานต้าใส่แต่เสื้อคลุมไม่ใส่เสื้อข้างในพี่เขาอยาก
อ่
เออ
ถามอย่างนี้แต่เขาพี่เขาไม่
า
อ๋อ
กล้าถาม
ก็เขาก็เขาบอกว่าให้ถอดไงเพลงเพลงมันถอดไง
อืม
อ่า
อ่า
ผมก็เลยถอดออกครับผม
อ่าก็เลยถอดซะ
อ่ะแล้วไม่ถามพี่สามคนเหรอ
ใช่
คือเอางี้เอาตรงคือคือเราคือเขาก็บอกแล้วถามมาแหละว่าเอออยากจะจะต้องมีถอดนะ ผมก็เลยบอกว่าผมถอดบ่อยแล้วครับผมผมไม่ถอดแล้วครับนี
เออ เอ่อ
ทุกคนนะเพลง Sadistic นี่โอ้โหผมแบบถอดเยอะแล้วไง
ครับ
อ๋อ
เออเรารู้สึกว่าเราต้องถึงเวลาแล้วที่ให้สิ่งสิ่งนี้เป็นของหายากบ้างครับ
โอ
นี่
เออ้ อ่ะ
นี
แล้วยังไงคะพี่
ย
่
อู๋
ครับผม
ทำไมถึงปล่อยให้น้องถอดคนเดียว
อื
เขาเรียกว่าให้น้องโชว์ลีนบ้างครับ
ม
โห
นี่
อ๋อจริงๆมันมีเหตุผลมันมีเหตุผลหลักๆเลยครับผมเพราะว่าซานต้าเนี่ยเวลาเต้นแล้วเขาจะเหงื่อออกเยอะ
อ่า
ใช
อ่าใช่เอ่อ
ใช่ใช่
อ่าแล้วตรงแล้วจุดที่ถ่ายอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะร้อนแล้วมันอยู่ด่านฟ้าแล้วมันช่วงหน้าร้อนมันร้อนมาก
ผมเป็นคนขี้ร้อน ใช่เออ เฮ้ยมีเหตุผล
เราสามคนก็เลยเป็นห่วงน้องชายว่าแบบเอ้ยพอน้องชายเต้นหลายๆ
ครับผม
take เนี่ย
อ่
ใช
มัน
า
่
จะมีเหงื่อเยอะไปหรือ
ครับผม
ใช
เปล่าข้างในมัน่จะร้อนไปไหมกลัวน้องมันแบบเป็นลมกลางกองถ่าย
อืม ก็ ก็เลย
ก็เลย
ใช่
เลือกที่จะถอดเสื้อคลุมออก
อ่าไม่ใช่ให้น้องถอดเสื้อข้างใน
ไม่ใช่เสื้อข้างใน
อ๋อ
ออก
อ่า
ใช่ก็อ่า
ให้น้องถอดเสื้อข้างในออกไม่ต้องให้ใส่เสื้อข้างในมันจะได้ไม่ต้องร้อนมาก
เก็บ เก็บเสื้อคลุมไว้
อืม
มีเหตุผลนะครับทุกคน
ครับผม
จริงครับผม
ทำไมเมื่อกี้เหมือนซานต้าเพิ่งนึกออกว่ามันมีเหตุผลนี้อะ
เออ
เอาจริงเมื่อกี้ผมก็คาดหวังเหมือนกัน
เออ
ว่าที่พี่อู๋พูดคือหน้าพี่อู๋จริงจังมากผมแบบเฮ้ย
ใช่เออ
กำลังจะเชื่อแล้วโอเค
เออ
อ้าวสรุปคือเชื่อ
เออ
เชื่อครับเชื่อ
ไม่ได้
เอาพี่พูดจริงๆนะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
ใช่มัน
เฮ้ยอัน
เชื่อ
มันมันคือเหตุผล
นี้จริงๆทุก
จริง
ใช
จริงๆด้วย
คือ
่
ด้วยด้วย
พี่ๆทุกคนเป็นห่วงน้อง
ๆครับผม
ครับผม
จริงๆจริง
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้อยากโชว์อะไรครับ
อ่า
ใช่
แต่เพลงถัดไปจะมีการผลัดกันถอดงี้ไหม
เพราะ
เฮ้
อะไร
ไม่มี
ว่าเพลง
เนี่ย
นะครับ
MV เพลงแรกเป็นพี่ปอนเพลงนี้เป็นซานต้าอ่า
เพลงต่อไปเราไม่ถอดแล้วครับ
อ๋อเพลงต่อไปเราไม่มีการถอดแล้วนะพี่ไม่มี
มีการถอดแล้ว
เอาจริงจูจูก็จู
การถอดแล้ว
เป็น เพลงต่อไปน่าจะเป็นการใส่มากกว่า
ใช่
ใส่กลับเข้าไป put it back
ใส่เข้าไป put it
Put
put it back
back
it back put it back
put it put it back put it back
put it put it back put it put it back อ่ะ
พูดดิพูดดิ back พูดดิพูดดิ back อยากใส่เสื้ออยากจะใส่เสื้อนะ
ใช่ ขอเสื้อให้น้องหน่อยครับ
ไม่จริงๆเราต้องบอกว่าขอใส่เสื้อขอใส่เสื้อ
เขาใส่เสื้อเขาใส่เสื้อนี่
ไม่ใช่อะไรที่แบบ JASP.ER ไม่ได้ออกอีเวนต์เลยเพราะว่าปอดบวมกันหมดใช่
ใช่เพราะว่าหนาวหมดแล้วถอดเสื้ออย่างเดียว
หนาวไม่ได้ใส่เสื้อ
ถอดเสื้อเปียก
ใช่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 อ่ะเพลงถัดไปยังไง
เอ้ยเพลงต่อไปเอา
อ่ะเพลงอย่า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอาเอาเพลงนี้แล้ว
เพิ่งอย่าเพิ่งเพลง
เพลงถัด
เฮ้ย
ถัดไป
ไปอะไรล่ะ
ไอเพลงถัดไป
เราอยู่ตรงนี้ก่อน
เพลง
ก่อนไหม
ยังเพลงนี้ก่อน
เราเรารีบกันเราใจร้อน
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
มันแบบมันมันตื้นตันใจครับ
โอ้โห
เร็วมาก
มันตื้นตันใจจริงๆเลยเต็งเบฟ
ดีเฮ้ยเพลง
เพลงไหม
Take It Off นี้ได้ล้านวิวเร็ว
ภายในสองวันครับผม
เอ
สองวัน
โหแบบคือเอาตรงรู้สึกแบบ
อภายใน
โอ้มันตื้นตันใจมากเอาจริงก่อนปล่อยเพลงคือเราตื่นเต้นกันมากๆเลยครับผม
ภายในสองวัน
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่า
ใช่
คือเราก็ตั้งใจทำเต็มที่เราก็รู้สึกว่าเออเราลุ้นอะว่าแบบแฟนๆจะชอบกันไหมหรือว่าคนอื่นจะ
จริง
ใช่
ชอบกันไหมก็พอเห็น feedback คือไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทยนะแต่ยังมี inter fan มากมายที่
ใช
อืม
ชอบเพลงของเราเหมือนกันครับผม
่
เยอะมาก
คือดีใจมากครับที่ทุกคนได้ชอบแบบผลงานของเราเพราะว่าคือในทุกๆ detail ของงานเนี้ยคือแบบมันมีความเป็นพวกเราเยอะมาก
ใช่ครับใช่
ใช่
ตั้งแต่เพลงตต้นฉบับมาที่เป็น demo แรกๆเข้ามาแล้วมันปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยน
ครับ
อืม
ไปมาไปเปลี่ยนไปมา
ใช่ครับ
อืม
เรื่องท่าเต้นก็เปลี่ยนเยอะ
ครับผม
ครับผม
ต่างๆนานาแล้วก็โอ้โห
ใช่
ให้มันลงตัวเป็นพวกเราอ่ะใช่
รวมถึง รวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมคือโอ้โหคิดมาแล้ว
ใช่ครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับผมในเครดิตตอนจบเนี่ย
ใช่
อ่าอ่าอ่า
มันมีพี่จุงด้วย
นี่เขามี
เออ
นะ
คนนี้ด้วยนะ
โอเค
อ่
นี
โอ้ย่
า
โอ้โ
นี่เลิศ
เล่าให้ฟัง
ถ
เกิน
หน่อยสิมันเริ่มมาจากอะไรอะคะ
คือผม เขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่ผมเรียนนิเทศใช่ไหมครับก็เลยแบบอยากใช้แบบ skill เรื่องนิเทศมาเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบเป็นเป็น photo editor ครับ
ใช่ครับ
เรียนมาก็อยากใช้มันเกิดประโยชน์
ใช่
นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับผมช่วยช่วยอะไรได้ก็อยากช่วย
อุตส่าห์เรียนมาแล้วตั้งสี่ปี ขอใช้มันเกิดประโยชน์หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวปีหน้าจบแล้วครับปีหน้าจบแล้วใช่
คือเอาตรงผมต้องอวยเพื่อนว่าจริงๆแล้วอ่าเรื่องการถ่ายรูปอะเรื่องมุมกล้องหรือเรื่องการแต่งภาพนี่ผมไว้ใจจุงที่สุดเลย
อ่า
เออตอนที่จุงบอกว่ามาเดี๋ยวแต่งให้เอง
เราเรา
ไม่ห่วงเลยตอนนั้น
เราคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์แล้วด้วยซ้ำว่าเดี๋ยวถ้ารูปอะไรหรือว่าอะไรพวกอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ยเดี๋ยวให้จุงเป็นคนดูแล
ให้คนดูแลใช่ครับ
ดูแบบภาพลักษณ์รวมๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆคอนเทนต์อะไรของ TikTok ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่จุงนะ
ใช่ใช่เรื่องมุมกล้องเอยอะไรเอยเนี่ยคือพี่จุงเลย
ตายละ
คอนเทนต์นี่ยกให้วันนี้เลย
ครับผมใช่
เออขนาดชุดชุดอะไรนะชุดชุดสองอะ
ทุกคนเชื่อไหมครับว่าชุดตอนจบอะครับ
อืม
คนคิดค้นส่วนหนึ่งก็คือท่านจุงอาเชนนะ
ไม่
ใช่ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้คิดค้นหมายถึงแบบเขาเรียกว่าเอาเสื้อมาจากบ้าน คือที่เสื้อที่ทุกคนเห็นที่น้องน้องซันต้าข้างในไม่ใส่อะไรอะ
ใช่
คือตัวนอกเป็นของผม
เป็นของพี่จุงครับ
ก็คือเหมือนผมมีโอกาสได้ไปจีนใช่ไหมครับ แล้วไปช้อปปิ้งมา แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมันเหมือนแบบ JASP.ER มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยซื้อมาหลาย ๆ ตัว
ใช่ครับเสื้อตัวสีเขียวก็เป็นของจุงนะครับ
เขารักวงขนาดไหนเขาไปต่างประเทศแล้วเขายังนึกถึง JASP.ER
แล้วเขาให้เราเลยปะ
เขาไม่ให้
ไม่ให้ด้วยเขาเอากลับเลย
เขาน่าจะเก็บไว้ใส่ต่องาน
ใช่เผื่อเอามาให้เพื่อนยืมงานต่อไปไงเอออะไรอย่างนั้น
เพราะว่าถ้าเพื่อให้เพื่อนยืมไปเลยน่าจะหายที่ใส่พวก
คือ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เสื้อผ้าชีวิตประจำวันอะมันเป็นแบบเสื้อผ้าแบบอารมณ์ออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อย่างอย่างเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีไปโชว์แรก
อ๋อใช่แล้ว
ครับ โอ้ยเอาตรงตื่นเต้นแบบขั้นสูงสุด
สุดๆ
ใช่ไหมครับน้องชายน้องชายไม่ค่อยพูดแล้วพูดหน่อยเลย
ไม่เอาจริง ๆ มันก็มันเป็นความฝันของพวกเราแหละ ว่าอยากแบบขึ้นโชว์ พร้อมกัน สี่ คนเนาะแล้วเราก็ได้มีโอกาสทำแล้วในงานไอคอนสยามในเย็นนี้นะครับผมก็โหบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
ครับ ครับ ครับ
เราเตรียมเตรียมตัวกันแบบเต็มที่มากๆเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่
เมื่อคืนซ้อมมาถึงกี่โมงอะ
สี่ห้าทุ่มประมาณนั้นใช่ คือด้วยความที่ครั้งแรกสุดของพวกเราเนี่ยคือสตาร์ลิมปิก
ครับ
ใช่แล้วแทบจะเป็นแบบครั้งที่ไม่ได้เต้นอีกเลย คืออันเนี้ยเอาง่ายๆนะ ประมาณ ห้า เดือนแล้วเนี่ยพวกเราได้กลับมามีโชว์กันอีกรอบหนึ่งครับผมก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้โชว์จริงจังในฐานะศิลปินแบบสักทีในในอีเวนต์แบบนี้ก็ไอคอนสยามครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นสงกรานต์ด้วย
ใช่
ใช่
ทีนี้ก็แบบช่ำเลยฮะ
มาดูกันว่าจะฮอตแค่ไหน
ใช่ครับผม
คาดหวังชุดนะ
โปรโมทงานได้เลยครับ
แต่ตา
ครับผม
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เย็นนี้เย็นนี้พวกเราเจอกัน
เดี๋ยวใส่คอเต่าแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทยาว
โอ้โห
ฉันจะเรียกรถ
ใส่บูท
มาฉีดเลยถ้าใส่หนาขนาด
เราคิดถึงต้องเตรียมรถพยาบาลให้เธอนะมันร้อนอะ
โอ้ยพวกเราร้อนกว่าอยู่แล้วครับ
คาดหวังแล้วคาดหวังแล้วเนี่ย
จริงๆแล้ว
จริงๆ
ผมคาดหวังแฟนแฟนนะแฟนชาน
แฟนชาน
ใช่ครับไหนๆพูดออกสื่อเลยนี่คาดหวังแฟนชานนะครับผมอยากฟังอยากฟัง
มีปล่อยออกมาแล้ว
จริงๆอ่ะมีได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วครับผม
มีได้ยินมาแล้ว
แต่อันนี้จะเป็นครั้งแรกไง
เออแต่อยากได้ยินสดๆกับหูตัวเองครับผม
คืออยากรู้เหมือนกันครับมันมีมันมีหลายอันมากเหมือนแบบลงใน TikTok อะไรเงี้ยแฟนๆเหมือนทำมาหลายเวอร์ชันมาก
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะ
ไม่รู้ เขาจะนัดมาอันเดียวกันหรือเปล่า
เออ
สรุปพูดคือตีกันไปมั่วจุ๊บ
เออเรียบร้อย
เรียบร้อย
เราลองเราลองเราลองว่าเออเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นไหนดีเขาจะได้ไปโดยพร้อมเพรียง
จุงอาเชนธนาบุญพงศพัฒน์นาราวิท J A S P E R Jasper
อ่า
เอ อดูดีอยู่นะ
เย้
ดูดี
อ่าแล้วก็ชื่อเพลง Sadistic Jasper Sadistic อ่าอะไรประมาณนี้
เออ
โอ้ยเหนื่อยมากอะ
เออเขาต้องขึ้นตอนท่อนไหนมันมีแบบ
เขาบอกว่าขึ้นท่อนโซโล่กัน
ใช่ครับผม
เอาเหรอ
แค่ท่องช้าก็ยากเลยพี่ขึ้นท่องไหนอีก โอ้โห
จะได้เออจะได้ไปด้วยกันไง
อันนี้ต่ำนี่โอ้โหกาวตายกันเลยดิ
ศิลปินกับแฟนคลับจะได้เออรู้ว่าไปในทาง
หรือว่าหรือว่าเราต้องรวมตัวแฟนคลับทำเวิร์กช็อปกันสักหนึ่งครั้ง
เออ
เริ่มจากวันนี้เริ่มจากวันนี้
เริ่มจากวันนี้ไปเลย
เพราะวันนี้เป็นโชว์แรกไง
ครับอืม
คืออย่ามาหวังพึ่งพวกเราให้ท่องอะไรอย่างนี้ได้นะ
อ๋อตรงอันนี้เป็นสัมสื่อครั้งแรกของพวกเราสี่คนเลยป่ะ
ใช่
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงปะ
เฮ้ยเขายิ้มน่าภูมิใจมากเลย
ภูมิใจเลย
หน้าออกหน้าออกเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยดีใจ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  มันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งดีครับตลกดี ก็ว่าอยู่ทำไมมาถึงดูแบบ
เอ้ยเอ้ย
เจ็บใจ
ไม่ พี่ปอนก็วนกลับมาเรื่องเดิม
ครับผมได้ตึงเด็บโอ้ย
ปีละงาน
จริง
รับปีละงาน
โอ้ย
ปีละงานทุกเทศกาลสำคัญสำคัญจริง
เราได้เช็คมาหรือเปล่าจะมาสัมพวกเราอ่ะถ้าเกิดเราเช็คคิวมานี่พร้อมเสมอ
ๆมีงานอีก
ต้องมีอยู่แล้ว ขอให้มีครับผม
จ้างได้นะครับจ้างได้ผมรับครับ
พี่ตอนนี้คิวปีใหม่ยังว่างอยู่นะครับ
โอ้โหปีแรกยังไม่จบเลย
ไม่ว่าจะเป็น
งานวันมาฆบูชาวันแม่เอาไหมหรือว่ายังไง
ไปทำบุญครับไปทำบุญ
มีวันลอยกระทงด้วยนี่
เออ
ขอให้มีงานวันลอยกระทง
เฮ้ยไปเดี๋ยวนะไป take off กับลอยกระทงยังไงวะ
อันนั้นอันนั้นตอนนั้นอาจจะมีเพลงแบบเพื่องานลอยกระทง
อ๋อ
แบบว่าแบบว่า
เป็น
เป็นเป็นเพลง
ลอยกันลอยกระทงลอยกันลอยกระทง
ปล่อยออกไปออกไป
พี่ถามจริงๆเราคิวใครยากสุดหมายถึงคิวต้อง
อุ้ยเอาละ
ตอนนี้ได้เป็นนี่เลยคนนี้เลย
ผมว่ายากพอกันนี่พี่ปอน
อ่า
จริงๆทุกคนยากหมดนะ
ใช่
เอาตอนมาผมขอแชร์แบบเป็นเป็นเรื่องแบบสนุกๆแล้วกัน
ครับ
นี่คนนี้ลอยจะว่าปุ๊บ
สนุกจริงหรือเปล่าถามพี่ก่อน
น้องชายพี่ถ่ายละครเนี่ยน่าจะเลิกเกือบเที่ยงคืนเลย วันต่อมาพี่ก็ถ่ายเหมือนกันว่าแต่พี่มีอีเวนต์สักพักหนึ่งคนนี้เหมือนกัน พี่เดี๋ยวผมเสร็จงานผมตามมานะ
เออ
ได้เนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลย เพื่อนเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวกูแบบกูติดอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดกันดึกๆนะขอดึกๆเหมือนกันตอนกลางวันมีงานมาไม่ได้
แล้วแล้วตัวเองอ่ะแล้วตัวเองอ่ะ
ผมพร้อมเสมอครับ
เออ
สรุปเมื่อวานก็คือเลิกห้าทุ่มก็คือเจอกันสี่ทุ่มครึ่งคุยกันสิบห้านาที
เมื่อวานผมถ่าย Leap Day
ใช่
หกโมงเช้าคือผมถ่ายมาสองสามวันติดแล้วแหละผมถ่ายหกโมงเช้านี่ ถึงสองทุ่ม ผมขอเพื่อนว่าอยู่รอกันก่อน ขอให้เลิกดึกอยากซ้อมด้วยนี่ เรามีเวลาให้ JASP.ER ได้เสมอ
นัดหกโมง
พี่พี่ปอนเล่าให้ฟังหรือบ่น
ผมอยากเล่าให้ฟัง
ยังไง
ถึงความจริงใจต่อ
นัดหกโมงทำไมนะ นัดหกโมงทำไมนะ
นัดหกโมงนี่อุตส่าห์มาห้าโมงห้าสิบรอใช่ไหม
อาต้ามากี่โมง
มาประมาณเอ่อทุ่มนิดๆครับ
ไอ้ไม่เรามาพร้อมกันเรามาพร้อมกัน
ใช่เรา
มาพร้อมกัน
ไอเนี่ย
มาวันเกือบสามเกือบสามทุ่มไม่ไม่คือไม่ผมถ่าย Leap Day
ใครนะ
ไม่
ใครนะ
คือใครมาก่อนก็ซ้อมก่อน
ใช่ เราเน้นเป็นเก็บเป็น
ใช่คือ
พี่พี่อย่าทำให้พวกเราทะเลาะกันสิครับ
เรารักกันนะพี่พี่
คือมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนแน่เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมว่าผมเป็นคนแบบไม่ตรงเวลา ผมว่าถ่าย Leap Day
อย่านะผมก็มีเหตุผลของผมอะ
ผมมาถ่าย Leap Day ที่คลองสิบเอ็ด
เออ
เดินทางมาชั่วโมงกว่า แล้วกว่าจะเลิกก็ทุ่มครึ่งแล้ว มันก็เลยใช้เวลาเดินทางมาชั่วโมงนึงเฉย
พี่ถ่ายจานลึกอยู่บางยาง
ท่องไว้ท่องไว้ทำงานอย่างเดียวไม่มีอารมณ์ทำงานอย่างเดียวไม่มีอารมณ์ทำงานอย่างเดียวไม่มีอารมณ์
สรุปมี
มีอารมณ์
หลังจากนี้เราจะลงตารางงาน JASP.ER เป็นอันดับหนึ่งไหม
อุ้ย
เมื่อกี้พี่พอฟังปุ๊บ
แย่มากเลยอ่ะ
พอฟัง
พี่อย่าทำให้พวกเราทะเลาะกันสิครับ
ไม่คือคือถ้าถามว่าเรื่องวางตารางงาน JASP.ER เป็นอันดับหนึ่งไหมคือผมรู้สึกว่าเราทุกอย่างเป็น first priority เสมอแหละ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นงานกับกับกับ partner หรือว่างานของวงเองก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าคือเราก็ไม่สามารถทิ้งทั้งสองตรงนี้ได้ครับผมก็รู้สึกว่าก็ต้องแบ่งให้มันดีที่สุดแหละ
ใช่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 
ใช่ครับพอด้วยความที่มันเป็น สี่ คนมันก็อาจจะพอมา match กันมาจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็หาหาความลงตัวได้ เช่นวันนี้ครับ
ใช่
เรามาสัมภาษณ์สื่อครบ สี่ คนนะ
เช่น
ใช่
เช่นวันถ่ายครับวันถ่ายก็แบบ
โอ้ย
แบบมันไม่มีเวลาไงเขาก็เลยเอา partner มาอยู่ในกองถ่ายด้วย
เอามาเยี่ยมเหรอ
ใช่
พี่จุงอ่ะพี่จุงมีอะไรจะพูดไหมดูเหมือนจะมี
เฮ้ยแต่พี่เรารู้เยอะนะเนี่ยเราอะเรารู้เยอะเหมือนกันนะชาวเน็ตอ๋อเราเป็นชาวเน็ตเหรอ
ไม่ไม่จุงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เอาจริงนะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาไอ้คำว่าชาวเน็ตชาวเน็ตเพิ่งเคยเห็นตัวจริงนี่แหละ
ไม่ใช่ค่ะ
ชาวเน็ตอยู่นี่
ชาวเน็ตคือคนที่ยิ้มกุ้มกิ่มอยู่ข้างหลังนี่เขาเป็นชาวเน็ตเขาแบบเขาฟังแล้ว
ทำไมอะคะพี่อ่ะงั้นถามเลยต้องการกำลังใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
ไอ้
เออ
ไม่จะ
ไม่คือผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงผมให้จุงพูดแบบ
อ่าคือคือคือผมอ่ะจริงๆอ่ะพูดพูดชื่อเลยอ่ะผมชอบผมประทับใจภูวินมาก เพราะว่าคือ JASP.ER ก่อนที่จะถ่าย MV ครับเราซ้อมประมาณประมาณ หก รอบประมาณ หก รอบแบบทุ่นๆแบบรวมๆอะไรเงี้ยซึ่งในหกรอบ
เป็นความพยายาม
ไม่แต่มันทำมันทั้งวันไงอ่าทั้งวันทั้งวันทั้งวันก็คืนอะไรเงี้ยครับผมก็คือหกรอบเข้ามาทุกรอบ มันไม่มีรอบไหนที่แบบไม่หนีใช่ไหมครับ แล้วผมก็คิดอยู่ว่า เออวันถ่าย MV มันจะมีใครมาไหมนะ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆจนแบบถึงเที่ยงวันอะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่มีใครมาอ้าววันนี้ก็คงไม่มีใครมาแล้วหรอมั้งปุ๊บกำลังเดินกลับห้องเป็นเป็นซีนปอนเดี่ยว
Yeah.
เดินกลับเออเดินกลับไปกับ
เดินกลับนี่แหละ
ซานต้า ปุ๊บปุ๊บเดินขึ้นบันไดขึ้นไปปุ๊บโอ้โห
จ๊ะเอ๋
เป็นหนุ่มผมผมน้ำตาล เออเขาเดินมากระเป๋าเลยเว้ย
แล้วใส่
เออ
แล้วใส่ชุดสีเดียวกันด้วยกับตอนถ่ายอ่ะ
อืม
เอาไปชุดสีน้ำเงินคอนเซ็ปต์
น้ำเงินมาเลย
ใช่ใช่ใช่เขามาคืออยากจะบอกทุกคนว่ามันคือ คือ location คือ location
ผมกลัวทำไมร่วง
location ถ่าย MV อะ location ถ่าย MV มันไม่อยู่ไกลมันไม่อยู่ใกล้เลยนะ มันอยู่แบบรังสิตอะ
อืม
ไกล
คือจากเมืองเข้ารังสิตมันก็ประมาณ ห้าสิบนาทีอะพี่เข้าใจไหม
รถติดด้วย
ใช่
แต่เขาลงทุนมาหาปอนโอ้โห
แล้วสรุปคือเขาไปทำอะไรนอกจากไปหาปอนหรือว่าเขาแวะไปหรือว่าเขาตั้งใจ
เขาแค่ไปหาปอน
ใช่
ก็คือตั้งใจ
ก็ภูวินบอกว่า
คือ คือไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรนะ
ถามภูวินบอกภูวินบอกมาหาเฉย
ภูวินบอกว่าปอนบอกว่าอยากให้ไปหา
อยากถามผมใช่ไหมครับอยากให้ผมตอบอะครับ
รู้สึกไงรู้สึกไงรู้สึกไง
เอาจริงๆก็ประทับใจครับผมเพราะว่าคือคือเอาไงเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าครับก็ <laughs> ก็
อุ้ยเห็นฟันทุกซี่เลยอ่ะ
ไม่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 ใช่
ไม่หู
คือคือคือ
เฮ้ย
ฟังก่อนฟังก่อนคือผมว่าหูแดง
เนี่ยคนดูจะฮอปขนาดไหนกูอยู่ใกล้ๆกูยังฮอปเลย
คือผมคือผมหูแดงอยู่แล้วมันเป็นมันเป็น character ผมหูแดงอ่ะ
อ๋อ
เป็นชายหนุ่มเป็นชายหนุ่มแบบคนฮอตแบบหูเลย
อ๋อ
ไม่ก็ก็คือจริงๆแล้วคือตอนนั้นอ่ะภูวินมันไปทำงานที่เวิร์กพอยต์พอดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วด้วยความที่ก็เจอกันก่อนหน้านี้มันก็ถามเออพรุ่งนี้มึงถ่าย MV ใช่ไหมนี่ก็เลยบอกเออถ่าย MV เนี่ยตรงตรงตรงนี้เองใกล้ๆมันมึงก็มาแล้วกันก็ก็เลยส่งโลไปครับผมก็ตามมาเลยใช่ครับ
ปกติเราแยกตารางงานกันแบบนี้ตลอดเลย
อะไรนะครับ
เราต้องรายงาน
เราต้องส่งโลไปทางไหน
ไม่ไม่นะครับไม่ฮะเขาเรียกว่าแบบพลังจิตนะครับพลังจิตเฉยๆพลังจิตอ่า
อย่างนี้พอเขามาแล้วหลังเที่ยงเราเต้นเอาตายเลยไหม
อ๋อไม่ได้เต้นแล้วครับตอนนั้นเต้นหมดไปแล้วครับ
ดี
หูแดงมากเมื่อกี้ยังไม่แดงเท่านี้เลยพี่ปอน
ครับร้อนเฉย
อ่ะโอ้อ่ะโอ้โอ้อ่ะเข้ามาอย่างนี้เราหลังพอเขาไม่ให้กำลังใจอย่างนี้เราเต้นตายมาสมมติถ้าเป็นเราอ่ะ
เอาโอ้โหเต้นเอิดเลยเต้นโชว์เลย
แป๊บนึงเราเต้นเพลงเดียวกันป่ะทำไมหลังเที่ยงเขาไม่มีเต้นแล้ววะ
ไม่หมายถึงตอนนั้นมันมันหมายถึงตอนบ่ายไม่มีเต้นแล้ว เราเต้นที
เราไปเต้นเราไปเต้นอีกทีตอนดึกๆเลยเขากลับก่อน
ทีดึก ใช่ใช่
คุณแซนต้ามีใครมาไหมลูก
เลยนะครับ
อ๋อผมไม่มีครับไม่มีไม่มีครับอยู่คนเดียวครับอยู่กับพี่ครับ
ผมอยู่กับเซนต้า
ใช่ผมอยู่กับพี่จุงครับผม
แต่ของแซนต้าคือมาส่งห้องซ้อมใช่เหรอคะ
อ๋ออันนั้นเอ่อทำงานเสร็จครับผมแล้วก็แวะมามาให้มาดูท่าเต้นนิดหน่อย
แก้ตัว
ใช่ไม่เขาบอกว่าอยากดูท่าเต้นไง
เออ
แล้วก็พามาดูท่าเต้นนิดหน่อย
ใช่ถ้าเกิดดูแล้วก็ขอ challenge เพิร์ดด้วยครับช่วยช่วยเต้นให้หน่อยครับ
ใช่ครับ
อยากเห็นเต้น Take It Off
อยากเห็นพี่เต้น Take It Off นะครับผม
ใช่ครับ
โอ้แย่เลย
Take It Off ชาวร็อกครับผม
เออถือกีตาร์ Take It Off ก็ได้แบบถอดกีตาร์ Take it Take it off
เออ
อะไรก็ว่าไป
เออใช่ถือกีตาร์ที่เขาอย่างให้ดังทำอาหารไปแล้ว
ทำอาหาร
เต้นได้ไหม
ได้นะนี่ถือถือนี่ถือตะหลิว Take it off take take it off แล้วก็โยนโยนโยน
สักพักนึงปุ๊บเราก็ต้องถอดถุงมือด้วยปุ๊บถุงมือถอดถอดไทยก่อนนะ
เออ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เก็บรายละเอียด
ต้องใส่ ไม่ต้องใส่
ผมรักเก็บรายละเอียดเพื่อนๆทุกคน
ต้องใส่สูตรทำอาหารเอาไว้
โอเค
อ่ะฝากติดตามการเปิด
เอาอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวโดนตัด คือผมผมเข้าใจว่าเราอาจจะพูดนานไปหน่อยเพราะมันแบบมันมันเขาเรียกมันเก็บกด
มันอยากพูดพี่
เราอยากเรา
ฝากเพลงเราแล้วก็ฝาก
แล้วก็ขายงานด้วยขายงานขายงาน
ใหม่
อ่าครับผม ก็ครับผมยังไงก็ฝาก JASP.ER ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเอ่อเป็นศิลปิน RISER เต็มตัวแล้วนะครับผมหลังจากนี้เชื่อว่าการเดินทางของเราจะยาวนานแน่นอนครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยครับ กับเพลง Take It Off นะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยคือถอดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถไปเล่น TikTok Challenge ได้นะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามของพวกเรา Jasper Official นะครับผม
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขายงานหน่อยลูก
ใช้งาน
จ้าง
เออหลังจากนี้ไป
อ๋อ
ครับ
หลังจากนี้นะครับก็เช็คคิวมาได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าพวกเรา ก็ก็อยากไป ก็เช็คคิวนิดนึงครับผมเผื่อแบบมันแบบไม่ว่างนิดนึงก็แบบว่าเช็คเช็คไว้ก่อนเช็คไว้ก่อนหรือว่าวันนี้ว่างอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็อาจจะว่างก็ได้
ใช่ครับ อย่างที่หรือใครคิดถึงพวกเราแบบพวกเราไม่ได้เจอพวกเราสักทีก็เต้น challenge รอไปก่อนก็ได้นะครับผม อยากท้าท่อนโซโล่ทุกคนครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ไม่ก็หรือถ้าอ่าแฟนๆอยากให้มีงานก็ลองบนดูนะครับลองบนศาลเจ้าเนี่ยห้วยขวางเนี่ยลองไหว้ดูแบบสวยไม่ก็ที่ศาลหน้าตึกก็ได้ครับผมขอให้ JASP.ER มีคิวมีงานด้วยกันสาธุ
ระหว่างมีคิวกับมีงานที่ว่าไหน
หูขังมากขังมาก
ขลังมาก
จริง
ท่านรับทราบแล้ว
มาแล้ว
คิดว่าระหว่างมีคิวกับมีงานอันไหนยากกว่ากัน
มีคิวยากกว่า
มีคิวยากกว่า
งานมันมีอยู่แล้วแต่คิว
มีคิวยากกว่า
ตอนบ่อยเลยอ่ะ
แต่ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ
นี่
พี่น้องประชาชนทุกท่านเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่
อินเสิร์ตค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Take it, take it off, take it, take it off. Take it, take it off, take it, take it off.